ใช่ครับ
จับตัวใหญ่ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ อันนี้ใหญ่สุดนะ
ใหญ่สุดแล้วครับ
ส่วนใหญ่เขาเอาไปทำอะไรอะคะ
ก็ทำปุ๋ยครับ
อ๋อ
เราใช้ขี้วัวครับ
อ๋อใช้วัวเลี้ยงอย่างเดียว
ขี้วัวหรือขี้ม้าก็ได้
อ๋อแล้วมาดูอย่างเดียวเลย
ใช่ครับเราก็ขี้วัวขี้ม้าใส่กระมังแล้วก็ปล่อยให้มันกิน
สมมติว่ากะละมังอย่างเงี้ยไส้เดือนประมาณกี่กิโลได้นี่
คือถ้าเรามีเยอะเราก็ใส่เยอะได้ครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเป็นกิโลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ คือตอนผมเลี้ยงครั้งแรกผมปล่อยแค่สามสิบตัว
อ๋
อ๋อแล้วมันก็แตก
ก็ใช้เวลาประมาณ
อ
มาเรื่อย
สามเดือน
สามเดือน
ให้มันขยายพันธุ์ไปเองแล้วตอนนี้มันเยอะแล้วประมาณเดือนเดียวก็ได้แล้ว
มันจะผสมพันธุ์ในนี้เองใช่ไหมคะ
เดือนเดือน
ใช่ครับ
เดือนละครั้ง
ใช่เดือนเนี้ยพอพอเนี้ย
ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของการเพาะไส้เดือนอ๋อ
มด นกหนู
มีนกเข้ามาด้วยนะ
ก็ถึงจะต้องทำกรงไว้ไงแต่ส่วนมาก
อืมนกหนู
นกมันจะคุยไม่ได้ครับเพราะมันอยู่ข้างล่างข้างข้างใต้
ค่ะ อ่าฮะอันนี้พอพอเราทำปุ๊บเนี่ยถึงเดือนแรกเนี่ยก็คือสามเดือนเนี่ยเราสามารถจำหน่ายได้
ได้ครับคือเนี่ย
จำหน่ายกิโลเท่าไหร่อะคะ
โลสามสิบห้า
อ๋อสามสิบห้า
แต่ที่อื่นก็อาจจะแพง
อ๋อ
นี่คือเป็นเม็ดๆเงี้ยเราก็ใช้ได้แล้ว
ค่ะ
เราก็เก็บข้างหน้าเนี่ยไปใช้แล้วก็เติมขี้ม้าใหม่ขี้วัวใหม่
เพราะพวกนี้ตายยากไหม
มันอยู่ได้แค่สองปีครับแต่ลูกหลานก็ออกไปเรื่อยๆ
ออกไปเรื่อยๆตัวดินตัวอะไรงี้เปิดปุ๋ยเราก็ผสมเอง
ใช่ครับ คือคือเราไม่ได้ใส่อะไรเลยเราแค่เอาขี้วัวใส่ลงไปแล้วให้ไส้เดือนมันกินใช่ครับ
อ๋อขี้วัวอย่างเดียวเลยอืม
หรือบางทีก็เรามีเศษผักเราก็เอายัดยัดเข้าไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนี่ย
อ๋อ อยู่แบบนี้เลยนะ เราต้องทำหมายไว้ไหมคะว่าอันเนี้ยเอาสามารถขายได้แล้วหรือว่า
เราสังเกตเอาครับ
สังเกตจากอะไรคะ
คือ คือเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดล้วนๆอย่างเงี้ยคือใช้ได้แล้ว
อ๋อมีแบบที่ลงใหม่ๆไหมคะ
แล้วอย่าง อย่างฝั่งนู้นครับ
อ๋อแรกๆใหม่ๆมันจะเป็นก้อนแบบนั้นก่อน
ใช่ครับ
แล้วเขาก็จะทำการ
ย่อยกินของมันเอง
ย่อยอีกทีนึงอ๋อเขาจะย่อยของเขาเอง
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องคอยรดน้ำด้วยอย่าปล่อยให้มันแห้ง สามสี่วันรดทีก็ได้ครับ
อื
เจาะรูไว้ด้วย
ม
ถ้าน้ำมันขังอ่ะมันจะหนี
จะดู อ๋อ
แล้วน้ำที่รดจะเก็บไปครับทำปุ๋ยน้ำได้
ค่ะ อันนี้ก็คือตัวที่แบบที่ลงใหม่ๆ
ใช่ครับ
อันนี้ลงได้มากี่วันแล้วคะ
อันนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
แสดงว่ายังตัวเล็กอยู่หรือว่ามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ
มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช่ไหมคะ
ก็เอาที่เรา ในเดิมนะเราไปใส่เครื่องร่อนข้างหลัง
อืม
เวลาเวลาเราร่อนปุ๋ยเราไปใส่เครื่องร่อนข้างหลังแล้วตัวไส้เดือนมันก็จะออกมาแล้วก็มาเลี้ยงใหม่
ค่ะ อืม
อืม
ประมาณนี้ แค่นี้เลย แต่ แต่เวลา เวลามันกินแล้วอะ กินแบบย่อยหมดแล้วตัวมันจะเล็กลงมันผอม พอมันเริ่มกินใหม่ๆมันก็จะอ้วน จะอ้วนกว่านี้นิดนึง
อืม